ผู้บัญชาการลาสเอง ปฏิบัติการแห่งแสงก็เริ่มไปได้แล้วคู่หนึ่ง วันนี้จะจัดการความชั่วร้ายให้สิ้นซาก นายทำได้นะ jinkazama
เฮ้ย
<laughs> แกมีชีวิตอยู่นานไปแล้วนะ ปีศาจที่จุดชนวนระหว่างประเทศอย่างแก มีธุระอะไรกับฉันอีกวะ
kazuya มิชิมะ กลามีตัวตนของพ่อเนี่ย ทำให้โลกมีแต่ความวุ่นวาย
โง่เขลาอะไรถึงเพียงนี้ สงครามนี้แกเป็นคนเริ่มก่อนนะเว้ย
ก็ตอนนั้นที่ฉันทำไปเนี่ยก็เพื่อหยุดเลือดปีศาจพวกเรายังไงเลย
อืม แกจะโทษทุกคนยกเว้นตัวเองงั้นเหรอ jinkazama ไอเด็กเมื่อวานซืน
หุบปากซะ ไปคุยกับลากมะม่วง
Fight!
เอาไปกิน เย้
ให้ตายซะ
มึงนั่นแหละ เย้
Fight!
จัดกระดูกฟรีๆชิว อย่ามาดูถูกกันนะ
แกคิดว่าแกสามารถเสียสละให้ชีวิตคนนับล้านได้งั้นเหรอ
ใช่ ฉันจะต้องล้างบาปกับสิ่งที่เคยก่อเอาไว้ ยีนปีศาจมันไหลพล่านในตัวฉัน เพราะงั้น ฉันจะขอจัดการแกง
<laughs> น่าขันวะงั้นมาเลยดึงพลังปีศาจของแกออกมา
ฉันจะเป็นคนฆ่าแก แล้วจบเรื่องนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
Fight! ไปคุยกับลากมะม่วง ปิดฉากแล้วนะ คนอย่างพวกเราเนี่ยควรจะมีที่ยืนละ เรียกพอตึงๆไว้ได้เลย แกเนี่ยแพ้ฉันแล้ว
มันหิ้วเป็นถุงแกงเลย
มานี่เลย
เหมือนจะถึงเวลาปิดฉากแล้วล่ะ
Fight! ต้องแลกด้วยชีวิต
เฮ้ย อุดมการณ์ก็ไร้ความหมายหากขาดซึ่งพลัง โอ้วะ เป็นไงฮะลงไปดิ้นบนพื้นเลย รู้จักที่ต่ำที่สูงสบ้างเฮ้ย จะไปตาย ที่ไหนก็ไป ทั้งที่มีสายเลือดเดียวกันกับฉันแท้ๆแต่มีปัญญาทำได้แค่นี้กัน ถ้าแกไม่รีบฆ่าฉันซะตอนนี้จำนวนคนตายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
แล้ว ไม่อยากตาย
หนีเร็วไปทางนั้นแล้ว แม่ครับผมปกป้องใครไม่ได้อีกแล้ว
ถูกพลังครอบงำอีกแล้ว น่าสมเพชวะ แกดันด้นทำทุกอย่าง แต่สิ่งที่แกจะได้รับก็คือ ออกมา
เรือบรรทุกเครื่องบินดำน้ำการ์เดียนสังกัดกองกำลังอิสระแห่งกองทัพสหประชาชาติ
ท่านนายพล บ้านเมืองเสียหายไปหลายที่ เบื้องบนสั่งให้โจมตีแล้วนะ
เสียเวลาเปล่า ไม่ต้องสนใจหรอก เลเว่น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือช่วยเหลือประชาชน เจ้าปีศาจนั่นเปิดเผยธาตุแท้มาแล้วสินะ
ข้าขอเป่าประกาศต่อมวลมนุษย์ทุกคน มนุษย์อย่างพวกแก พึ่งพาอาวุธยุทโธปกรณ์มากเกินไป จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอ ผู้นำอย่างพวกแก คือพวกอ่อนแอที่ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าต่อสู้ ทำไมถึงยอมสยบแทบเท้ากับพวกผู้นำจอมปลอม ยอมทำตัวตามสังคมและกฎระเบียบที่พวกขี้ขลาดมันสร้างขึ้นไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ลืมตาได้แล้ว ข้าจะเขียนหน้าประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ จากไอ้โลกเสงเคร่งพันนี้
เราสูญเสียการเชื่อมต่อกับกองทัพอื่นๆครับ ดาวเทียมทางทหารถูกยิงตกเรื่อยๆเลย
ผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะอยู่ในโลกใบใหม่ของฉัน คือผู้ที่มีความแข็งแกร่งกล้าหาญเท่านั้น ฉันขอประกาศศักดาให้โลกรู้ จงเปิดศึกราชากำปั้นเหล็กณเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรมันเกิดอะไรของมันน่ากลัวชะมัดเลย
ผู้ที่แข็งแกร่ง จะมารวมตัวกันในทัวร์นาเมนต์ จงประกาศศักดาใช้หมัดของตัวเองคว้าเกียรติยศมาให้ได้ แต่จงระวังเอาไว้หน้าไหนที่ไม่สามารถพิสูจน์พลังของตนเองได้ ก็จงกอดคอกันตายไปให้หมด มาเร็วมนุษย์เอ๋ย จงทำให้โลกใบนี้ มีแต่ การต่อสู้ซะ <laughs>
นี่ฉัน คงจะแพ้สินะ ฉันน่ะไม่ยอมให้แกมาครอบงำฉันอีกหรอก ก็ฉันน่ะ ไม่ ไม่ได้เหมือนเจ้านั่นหรอก ไม่เหมือนหรอก
ฟังนะจิน พลังของคาสมะเรานะมันอยู่ที่
คุณแม่ครับ